ช่วงธรรมนูญชีวิต
สนับสนุนโดยโรงแรมนูโวซิตี้
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
ซะกาตความหมายทางภาษาไทยว่า การทำให้บริสุทธิ์ผุดผ่อง การจ่ายซะกาตจึงหมายถึงการชำระและซักฟอกจิตใจให้บริสุทธิ์จากการตระหนี่ อิสลามถือว่าความตระหนี่เป็นอันตรายต่อความเจริญทางด้านจิตใจของสังคม ซะกาตถือว่าเป็นสิ่งที่ชำระล้างสังคมให้บริสุทธิ์จากการขัดแย้งระหว่างคนรวยกับคนจน ในทัศนะของอิสลามแล้ว ทรัพย์สินที่ยังไม่จ่ายซะกาตถือว่าเป็นทรัพย์ที่ไม่บริสุทธิ์ ดังที่พระมหาคัมภีร์อัลกุรอานระบุไว้ว่า จงบริจาคเถิด เพราะเป็นการดีสำหรับตัวพวกเจ้า และผู้ใดปกป้องตัวเองให้พ้นจากการตระหนี่แห่งจิตใจของเขา กลุ่มชนนั้นเป็นผู้ประสบความสำเร็จ จากอัลกุรอานบทที่ 64 อัตตะคอบุญ พระบัญญัติที่ 16 อิสลามกำหนดให้มุสลิมทุกคนต้องบริจาคเงินหรือสิ่งของตามที่ศาสนากำหนด ส่วนของมุสลิมที่เป็นคนกลุ่มน้อยในประเทศที่ไม่ใช่มุสลิม ควรจัดตั้งองค์กรซึ่งมีหน้าที่สำคัญอย่างมีระบบ ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกล่าวว่า ผู้ใดที่กินจนท้องอิ่มแล้ว ปล่อยให้เพื่อนบ้านหิว คนนั้นไม่ใช่มุสลิม อิสลามกำหนดผู้มีสิทธิ์รับซะกาตไว้8จำพวก ตามที่คัมภีร์อัลกุรอานกำหนดไว้ได้แก่ 1. คนยากจน 2. ผู้ขัดสน 3. คนที่มีหัวใจโน้มมาสู่อิสลาม 4. ผู้บริหารการจัดเก็บและจ่ายซะกาต 5. ไถ่ทาส 6. ผู้มีหนี้สินล้นพ้นตัว 7. คนพลัดถิ่นหลงทาง 8. ใช้ในหนทางของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ซะกาตเป็นหนึ่งในหลักการที่มุสลิมจำเป็นต้องปฏิบัติ นอกจากการภักดีต่อพระผู้เป็นเจ้าแล้ว ซะกาตยังมีความสัมพันธ์ต่อสังคมส่วนรวมอีกด้วย ตามหลักคำสอนของศาสนาแล้ว การภักดีต่อพระเจ้าไม่อาจแยกออกจากความสัมพันธ์อันแน่นแฟ้นกับสังคมได้ เป็นระบบการจัดการทรัพย์สินในอิสลาม ซึ่งเป็นหน้าที่ของมุสลิมทุกคนต้องรับผิดชอบ
واستشفعنا.